ตอนนี้ ผมอยู่ในที่กำบังของชาวรัสเซียนะครับโมนี้ มีประสิทธิภาพอย่างมาก ช่วยในการป้องกันของตัวเรา จากสัตว์ภัยอันตรายโอ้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 ย
เฮ้ย
โบโบโบตรงไหนวะ
ที่พูด
ตอนเราได้เลี้ยงลิงเชื่องมากๆถึงสามารถปกป้องพวกเราได้
เริ่มเลย
ใช่แล้ว
มันตายละ
การใช้ชีวิต
นี่เก็บของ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 ไว้เก็บของระวังขวา
โอ้ยโอ้ยทิวทิวน้ำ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 ทิว
เคเห็นแล้ว เฮีย
อ้า
เฮ้ยฝั่งซ้ายเต็มเลย
อ้า
ใช่ไหม
เข็นเข็นเข็น โอ้ย โอ้
ชิบหายละ
ย
คุณพร้อมหรือไม่ครับคุณเครน
ผมพร้อมตลอด ผมไม่ได้ผมพร้อม
พร้อมแล้ว พร้อมแล้วต้องโชว์ของหน่อยนะ
ไปไหนพี่
เอาลงเมืองที่แล้ว เกมที่แล้ว เอาลงเมืองนี้เหรอเกมที่แล้ว
เออ
เออ
เอาเทียโอ้ย
มึงได้เล่นอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
เออ รู้อยู่แล้วแหละ บ้านนินจาเนี่ยไป กลับบ้านไหนไป
เออกูเนี่ยสุนัขจิ้งจอก
วันหกวันหกวันหก
ดมกลิ่นทั่วแมป
เฮ้ยสามตัวปะ สามตัวบาทเหมือนกันนี่หว่าเฮ้ย
สี่ สี่สี่สี่
ไหนอ๋อข้างล่างอีกตัวหนึงโอเค
ลงนี่แล้วกัน
ไม่ลงบ้าน
แม่งลงนู้น
เฮ้ย
นินจาเนี่ยเอ้ย
มันลงโซน
ใช่
mark หนึ่งหมดเลย
เออ
เดี๋ยวนี้ลงข้างนอกให้
ลงบ้าน
เคนมึงไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว มาละมาละมา
โอ้ไอ้ข่วย เพื่อน
ละมาละ
เฮ้ยพี่เคนพี่ลงคนเดียวพี่ลองโดนยัดเร็วนะ
โดนดิ
น่ะ ไม่ทันขาดคำ
มึงไม่เห็นหรือไงว่ามันลงนั่นไหน
กูเห็นก่อนกูเห็นมาแล้ว
วันนี้
แล้วลงแล้วอยากวัดอยากวัดใช่ไหม
ไอ้ตัวนี้มันก็เลยไม่เป็นแต่
ไอ้เหี้ย
mark หนึ่งอะตัว mark หนึ่งอะ แม่งชุดใหม่เลย
อ่ะ
ชุดเริ่มต้นอะ
ไอ้ทุกคนเพื่ออะไร
โดดลงมาแล้ว ไม่ได้เข้าบ้านนี้เข้าบ้านนี้เข้าบ้าน mark หนึ่งละ
จะลองมาบ้านนี้ เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไอ้ตัวนี้มันก็เลยไม่เป็นแต่
ไอ้เหี้ย
mark หนึ่งอะชุดเริ่มต้นอะ
ไอ้ทุกคนเพื่ออะไร แรงเอาโอ้แต้ม
โอ้
มันยิงกูโดดได้ไงเนี่ย
โห โอ้ย ชิบหายแล้ว
จะไม่ตายมันไม่ตาย
อะไรเนี่ย
กูยิงไปหมดแม็กแล้วเนี่ย
นี่อุตส่าห์ไว้ใจ
VLS มันเบาขนาดนั้นเลยวะ
ติดปีกอีก
ไม่เบานะ MK แม่งแรงกว่าวะ
อืมเห็นแล้ว no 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 ฮึบ
อุ้ย จังหวะนี้ยังไงครับ
นี่โดนชาร์จแล้วเนี่ย ชาร์จแล้ว เหี้ย
อ่ะ
จ่อมายิงซะหน่อย
มึงนี่สอนกว่า นี่สอนอ่ะ
เคยบอกไม่ได้สอน
ถ้าสอนก็ดีนะ
ใจมันจะไม่มีไก อะไรอะครับ คนใจเย็นคนเย็นชา
กูดูทรงกูน่าจะถนัดปืนเคาะ ดูละ
นี่ ผมใส่ support
อืม แต่หูฟังกูนี่ไม่ได้ช่วยเลย
ฟังไม่เป็นมากกว่า
ไม่ได้เร่งสุดแหละ เสียงปืนมันดังเกิน
ตรงไหนตรงไหน
เอ๊ะ ไอ้พวกโดดนะ ลืมกด ตัวเลย
นี่เลยแล้วกัน พาพี่เคนไปชิวๆก่อนแล้วกันนะ ให้ได้เก็บของได้ปืน กันทั่วหน้าก่อน
เออ
HRTF เนี่ยใช่ไหม
นะต้องเปิดนะมันทำให้เสียงดีขึ้น
แต่คุณมึงเล่นได้ไหม
เขาเอาไว้เคาะไง มีเหรอ
มี
คุณถกเอาไว้สเปรย์
FPS
อ่ะฮะ
<laughs>
เฮ้ย
เย้ยมาเอาของด้วยพี่
ไอ้ไต่มึงทำอะไรพวกมึงเนี่ย
ข้างล่างนี้
อะไร
เหตุ
ของก็เยอะ
บูโซนเนี่ยของดีนะพี่ระเบิดบูโซนเนี่ยพี่ที่พี่เคนโดนเนี่ย
เออ
อ่า
ดีโฟนะ
ซีโฟก็ดีเอาไว้ทำคอนเทนต์ได้นะ
เออปืนเคาะ
ตูม
แปะรถอะแปะรถอะ
มีไหม ปืนเคาะแนะนำ
DPS
เนี่ยปืนเนี่ย
เล่นเล่นปะ
ตอนนี้มีตรงอันมาร์คเนี่ยมาร์คหนึ่งเนี่ยตรงปืนเนี่ย
สองคน
MK12 เนี่ย
อ๋อ
แต่ใช้กระสุนเขียว
MK
เอาลากเข้ารถเลยใกล้ๆลากเข้ารถเลย
เข้าเต็ม
เนี่ย
ร่างไงวะ อ๋อนี่นี่นี่
กดแท็บขึ้นมาแล้วก็เออ มาเลย เล่นเขานี้ได้อยู่
ทำไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยขวามือขวามือมี เอาอยู่บนเขาอะไรยิงแม่งเลย เฮ้ยมีรถซ้ายด้วยวะ เออมี ตรงนี้นะครับผมหลุมเรา
บ้านไหนของมาวะ
มาข้างล่าง
โอชิงกิ
มาหนึ่งมาหนึ่ง
ไม่ไม่
อยู่ในนั้นแหละมันเคอเรามา เนี่ยรถมันเห็นปะ
นี่ไงนี่ไงบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้
หุ้ยขวามาพี่ขวามาขวามามาหนึ่ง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  สโมกสโมกสโมก
เหี้ย เอ้ยสมมติว่าแจม
มีบ่
มี
ไม่มีมาชุบหลังรถ
มันน่าจะอ้อมแหละมันอ้อมแหละมันอ้อม
อาจจะสโมกวิ่งมานะระวัง วิ่งมาเนตก็สวยแน่ๆนะ
ต้องโค้งเว้ยกูอยู่ ตัดไป
มันเน็ตมา ถ้าเราเล่นตรงนี้เราต้องเอามาร์คหนึ่งก่อน
โอเค ไปเลย
รถเลยไหมล่ะเสียงมันตัวเดียวอะ เคนขับไปได้ไหมไม่ได้เดี๋ยวขับเอง
เดี๋ยวไป
มา สามคนเรา ต้องยิงสู้มันให้ได้นะ
ไป
เคไมนะ
ให้จัดมา
ได้อยู่แล้ว
มา
นี่มาแล้วมาแล้ว เอาแม่ง
เออ
เออสองตัวไปเลยสัตว์เอ้ยสวยจัดสวยจัด
สวย อีกตัวหนึงอยู่ไหนเนี่ย
อีกตัวอยู่ไหนวะ
ล่างล่างล่าง อ๋อ
เออ
นี่มึงหลบอะไร มึงหลบอะไร หลบอะไรมึงหลบอะไรมึง
สวยพี่สวยเฮียรถขึ้นไม่ไหว
ไอ้เหี้ยคมแดมคมยังวะ
เฮีย รถชนไปสองตัวรั่วเลย ได้คอนเทนต์เลย
เฮ้ย ล่างยิงรถฮอกเอโพชิกิยิง
เฮ้ย ระวังระวัง โอ้ยเจ็บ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 
ฉิบหายแล้ว
ชิดข้างบนระวังขวาบนนะมันวิ่งมาละตรงนี้มั้งหนึ่ง สวย
ได้กี่ตัววะ
ไม่ทราบกูไม่มี
ชุบเลยชุบเลยชุบชุบชุบเลย เล่นเลย เดี๋ยวค่อยไปชุบนี่อีกทีก็ได้ พี่เคนปั๊มยาก่อนไหมพี่ ออกขวาดีกว่ามุมนี้เสียเปรียบ เดินเนี้ย เดินตามกราฟเลย เรียบไปเนินฝั่งนู้นอ่ะจะได้มีที่เล่น ไม่งั้นโดนยิงโล่ง รอดูแถวๆม้าหนึ่งมันชุบเพื่อนอยู่
เกมเจ้ากูเลยเว้ยต้องสี่แล้วเว้ย
น่าจะหลีละ เออ เอ้ยมันโดนมันโดนมันโดนเอาเลยแจมเลยแจมเลย
เฮ้ยมัน โดน
มันแซนด์วิชละ
มาไหม
ต้นไม้ส้ม อีกตีหนึ่งอ่ะ ไม่ก็เก็บศพนี่แล้วก็ออกข้างหลังเลยก็ได้นะ
ปาเก็บเป็น เก็บละ
ซ้ายมือซ้ายมือหลังต้นไม้ ลองรถขวาด้วย
อุ้ยไอ้เหี้ย
สัตว์
ขวามือพี่เคนขวามือขวามือมา ไปทางนี้แหละ ระวังเนี่ยข้างหน้านี่ เออ <laughs> ไม่ยิงได้แล้วเว้ยไม่ยิงได้แล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยยิงได้แล้ว
ซ้ายมือมาระวังระวัง รอเลย ระวัง
นี่ไงนี่ไงมาแล้วเสียงมันมาแล้ว
เนี่ยหลังต้นไม้เนี่ยระวัง หลังสโมกเนี่ย
อะไรเพื่อน
ใจเย็นนะเพื่อน
เออเออ
เฮ้ยคือผมมาใหม่พี่
หลัง
อุ๊ย
ไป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  พี่บอกพี่
เออสวยเก็บบูชิป หมดละหมดละ
มีชิปมีสองอันอะ
หมดนะหมดนะหมดนะโอเค
สวยสวย สวยเลย ต้องไปชุบตรง
เฮ้ยทำไม
ขวากระสุน
มาหนึ่งเท่านั้นนะ
ไฮไลท์ เน้นตลกเหรอ
ตรงไหนใกล้สุดตรงไหนใกล้สุด
มาหนึ่งมาหนึ่ง ถ้าโผล่มันอันตรายไปปะ
อันตรายแน่เพราะมีคนอยู่
แต่ที่บูชิปทุกที่อ่ะอันตรายหมดทุกที่อ่ะ
เออ
ว่า
ดีแม่งกระสุนมันชักแม็กพอดี
ภูเขาเลย
เนี่ยกูตายแล้วไอ้เหี้ยโดนแฟดขนาดนั้นอะ
เอาเลย เอาเรื่องจัดเอาเรื่องจัด แม่งขึ้นมาซ้ำก่อนเลยไอ้ที่นี่ห่วงคิว
เออ มันกลัวไม่ได้นี่ไง
<laughs>
แล้วแม่งชักแม็กพอดีแล้ว โดนกู
ต้องไปขวานะทางนี้แม่งโอเค
โอ้ยไม่ถึงนี่หว่ายังไม่ถึง
กูได้คิวแล้วใดๆอ่ะไอ้เหี้ย
กี่วันครับ
เล่น
คิวแรก
เล่นสองเกมอ่ะ หนึ่งสองสามโอ้
เออรถไม่ไหวไอ้เหี้ย ไหนก็ได้วะ
ดูวะแม่ง นานนะ
ในที่สุด
ปลดล็อก achievement เนี่ย
คิวแรกของเขามาแล้วอะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
ข้างบนมีอะ เอ้ยเกือบไป สัมภาษณ์หลังเกมครับ
ก็ผม
<laughs> คิวแรก
ที่เขาให้หนึ่ง ผมก็ใช้กอซ่าในการจัดการเขานะ
เดี๋ยวก่อสร้างคูณสามเลยนะ รั่วเลย
เอาเลย
เออ นะเรามันแบบเด็กสมัยก่อนแล้ว
เอามัน low profile ไง
เด็กสมัยนี้ไม่รู้จักหรอก ที่เราอะแก๊งเราแก๊งใหญ่อะ
ใครๆก็รู้จักอ่ะ
แก๊งสนามเทนนิสอะ
มีอยู่แก๊งหนึ่ง เออมันจะมีอยู่แก๊งหนึ่งที่จำเราได้
เล่นเอา
แก๊งเตะบอลสนามเทนนิสเปล่า
อ้าวหายไป
โอ้พี่
พี่ปีสุดท้ายแล้วพี่ปีสุดท้ายแล้วน้องเดี๋ยวปีหน้าน้องก็ไม่เห็นหน้าพี่แล้ว
ผมเพิ่งมาเล่นเลย สักพักเฮ้ยน้อง นานๆพี่ก็กลับมาทีพี่ขอเล่นสักที
<laughs>
<laughs> รั่วเลย พอชิงกี้
เอามันบอก ขอบคุณพี่ไทยพี่
เอาเฮียกูลงผิดที่
ลงมาหนึ่งมาหนึ่ง
โดนแน่เลย
กูลงคนละบ้านกับพวกมึงแล้วเว้ย
เวลาเฮ้ยมึงลงบ้านเดียวกูไอ้เคน
เชี่ย
เอ้โหเอา
เฮ้ยกูได้ปืนแล้วกูไปแล้วนะ
โอเคไปได้
ระวังนะ
รอฟังข่าวดีเลย
บ้านมาหนึ่งมีนะจ๊ะผมโอ้ยเฮียอยู่
ใช่ปะ
เออลูกซองมันขึ้นสโคปเฉยเลย
อุ้ยเฮีย มึงเห็นกูเร็วจังวะ
ที่ตัวนี้เหรอ
ครับผม เออ ชื่ออะไรวะ
แบบอยู่
เออยังเหมือนเลยแบกิว ชื่อผมแบกิว
แมลงสาบหรือเปล่า
ล็อบสเตอร์
อ๋อล็อบสเตอร์
เนี่ยมีหางเนี่ย
นึกว่าชุดแมลงสาบ
เราลงโรงพยาบาลนะคนเจ็บเยอะตีเหรอ
ได้เลย โรงพยาบาล
น่าจะน้อยกว่ากัดก้า แต่ปกติกัดก้ามันก็ แล้วแต่ตามอะกัดก้าเดี๋ยวคนเยอะเดี๋ยวคนน้อย ไปแล้วแล้ว ตอนนี้ได้เล่นได้เล่นยาว ไม่มีคนลง
มีคนไหม
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
มีแต่จอร์ดอะ เฮ้ย
รีบมาน้อง ไม่หมดธรรมดา frame rate มัน drop จังวะทิว
นั่นน่ะสิ คิดอยู่ คนมันเยอะป่ะ โหลดผีไง
รถพี่เหรอ
เออ ผีมันเยอะ
เก็บของยังหนืดเลย
ใช้เน็ตวะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่เน็ตกะโหลก
เน็ต หมดก็
อ่าโจ๊กเกอร์โดนอะไรครับ
บ้านหมากบ้านหมาก อุ้ยของแรงของแรงนั้นเราอ่ะ อุ้ยเฮียM24
เที่ยงแล้ว
ไม่ทันแล้วทิวเล่นเลยมันชาร์จแล้ว
ชาร์จเลยเหรอข้างล่างเหรอ
บ้านพี่น่ะอยู่บ้านพี่น่ะ
โอเค เดี๋ยวไปก่อนแล้วกัน
อยู่ในบ้านอะเก็บของเก็บของ
เดี๋ยวโผล่ไปยิงนะ
นิ่งเลยมึง
ท้ายM24
หัวขยับ เจ็บแหละในบ้านมาร์คเสีย เดี๋ยวไม่ได้ชุบเพื่อน มันสี่ตัวเหรอ
เออสามสี่ตัว
ไม่ความรู้สึก มีหลังบ้านเนี้ยตัวหนึ่งมาร์คหนึ่ง
โอ้ไม่มีทั้งหก
ได้ได้ได้เดี๋ยวเข้าไปใกล้ไว้นี่กัน
สวยบ้านไหนน็อก
เนี่ย
เฮ้ย
บ้านไอ้ติ๊ก
มีเนินมาร์คหนึ่งเนินมาร์คหนึ่งเสื้อม่วง อันนี้เล่นสองสี่
โอ้ไม่เห็น
บ้านเนี้ยน็อก มักฟ้า
โอเค
ในบ้านอะ
มันเด้งแล้วอยู่ปะ
หลังไหนรู้ไหม
โอ้ยสวย
ไปมันกลับไปช่วยเพื่อนมันกลับไปช่วยเพื่อนมันจะเอาบ้าน
เออตายตายแล้ว
เคมันอยู่บ้านมาร์คสาม
โอเคโอเค
มีตัวน้องอยู่หลังรถตู้อะ
นี่อยู่ตรงนี้ตรงนี้
ไปไปเดินสายแล้วนะ
อะไรไอ้ เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวโค
เหลือในบ้านในบ้าน อุ้ยเยี่ยมอยู่หลังบ้าน เยี่ยระวังนะเดินสองคนนะเดินสองคน
โอ้ยอะ
จุดเดียวอ่ะ
สวยเลย เก็บหมูชิปได้เลย ปั๊มยาเลย ชิวแล้วเก็บของเลยเพ่
เคนมีเก็บบูชิปดิ อย่าหลุดอีกนะอย่าไปไหนอีกนะ
เออมัน ก็หน้าที่อุ่น
อย่าไปไหนอีกนะ
ห้าทุ่มแล้ว ห้าทุ่มแล้วไปไหนแล้ว
เออเออ
อย่าลืมเก็บของพี่เขาด้วยนะ อยู่ในบ้านวะ หน้าประตูอะ มาร์คสี่ มาร์คหนึ่งเลยพี่เคนหน้าบ้าน ชุบในกัดก้าได้มั้งตัวนี้น่าจะออกมาจากกัดก้า
เหรอ
แง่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 ดีฟ
เอ๊ะ
ไปชุบ
กดไงว่ากดจุบ
เอฟ
กด F ข้างๆหน้าจอหน้าจออะ
ก็มัน กดในหัว
ซ้ายนี่ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยเออตรงนี้ อย่าเดินเลยเออนี่แหละ
เนี่ยเหรอ
หอมหัวเขาหัวเขา ไปเขาบุกกัน
เราผมอีก10 วิอะพี่ติมติมไว้ก่อนก็ได้
เฮ้ยสิบิสิบิอย่าพึ่งอย่าพึ่งเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น
เดี๋ยวลงมาช่วยเดี๋ยวลงมาช่วย
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
ขอปืนด้วย
เสียงบอทเปล่า
แต่มันเหมือนบอทอยู่นะยูซี่อะ
บัดแบบ
โหเชื่อว่าจะไปถึงวะเนี่ย
เห็น เขาเกิดแล้วเฮ้ยมีรถมาเคน
คนแหละจะเอายูซี่รูดแบบนั้น
ไม่แน่ เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีบอทนะ นาน
เอ้ยเคน
เว้ย
เอามันในบ้านมันมาแล้วเอามัน
<laughs>
เรื่อง มี M4 อะ
พี่ได้ละพร้อมแล้วพี่
แต่ได้มีแม็กเดียว
เออมีกระสุนให้
โอเคไปพร้อม
มาดิ
เอาเลยไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
เออไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ เรื่องพวกเนี้ย
โดนทีเพอร์เฉย
เดี๋ยวไปเคมายนะ
กระสุนอยู่บนรถ40
โอเค ขับเลยพี่ ขับก่อนก็ได้
ไปเลโก้
ขับก่อนก็ได้ เดี๋ยวเคมาเอง ไป1 นาที ยังไม่เห็นนะ ไม่มีตัวดักหรอก เฮีย
ซ้ายนะ
นอนอยู่ตรงนี้
สองตัวเลยทิวไอตัวนั้นแหละ นี่นอนฝั่งนี้นอนฝั่งนี้นอนฝั่งนี้
โอเครู้แล้วแล้วแป๊บนึง เฮ้ยพี่พวกพี่แกมาแล้ว
ๆหาบ้าน
โหโคตรซาก มันอยู่หลังเนี้ย หลังมาหนึ่งอ่ะ
เชื่อมันยิงโดนอีกวะกูอยู่บนล้มมันเนี่ย
แค่นี้
เหลืออีกตัวเดียว
โอ้โห
ฮิสัตว์
กูเลยจะเชื่อพวกมึง
ไม่เห็นใครเดินมาทิว
โอเค
ข้างบนอะ
มันตามมาได้แต่ ถ้ามันมีรถ
เฮีย ไม่มีเลย
เนี่ยมีรถอยู่นะ
โอ้ยเชี่ยโคตรผิด
ตรงเนี้ย เอาเลย เชี่ยแม่ง ยิงบนล้มยังโดนนะ
ตุ้ม
มีเบืองให้เราฟาร์มปะเนี่ย ขอแต้มรถมึงนี่ เฮ้ย นี่
แต่วิ่งเลยทำไม
โยม
โอ้โอ้โอ้
ทิวมีตัวติดทิว
อะไรวะ ปล่อยพวกกูก็ได้้
ลูกนี้ไหนพี่นัทดูนะ
รอรอรอเลยมันจะวิ่งไปชุบแน่นอน
ไงไงไง
ครับ
ธรรมดาที่ไหน แต่มีคนไม่ได้เล่น
เองยิงเด็กอ่ะ
เฮ้ยเด็กอะไรไม่มีเด็กครับ
ไปทางนู้นดีกว่าวะ
เหี้ยวงต่อไปแรงแน่วงห้านะ50วิได้อยู่มั้ง ระวังนะเผื่อมันมีคนล็อก
โอ้โหไม่มีเลยอ่ะ <laughs> ว่าอะไรเล่นนะ
เหี้ยตัว
แอบแอบอยู่ที่กำบัง
แย่ละ
เลยแอบเลย แคมป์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 
แย่ละ
อยู่ของเล่นมือของเล่น นี่แอบมัน เฮ้ยเล่นเล่นแบบฝ่ายแคมป์ก่อน ไอซอน มันเห็นเหรอ มันยิงรถ
เจอไปก่อนนะเจอกัน
ฮะ อะไรนะ
เออไปก่อน ไปต่อกันดั้มแล้ว
โอเคโอเค
เออพี่เข้าไปได้นะ
ไปต่อกันดั้ม
เดี๋ยวเจอ
อ๋อหนึ่งเนาะ
สวย
เราได้แต่ดูอ่ะ
เจ็บ
อืม เดี๋ยว
อืม
แบกเกลแบกเกลดูสัตว์ดูสัตว์ซูมสัตว์
ตอนนี้ ผมอยู่ในที่กำบังของชาวรัสเซียนะครับ ชาวโซเวียต
แล้วก็มีลิงลิงลูกเลี้ยงของเราตัวหนึ่ง
นี่คือเลี้ยง เป็นลิงสายพันธุ์
เฮ้ยเอาอันนี้ไปเล่นเอาอันนี้ไปเล่นเอาอันนี้ไปเล่น
พิเศษ อ่า
<laughs>
อันนี้คือ ลูกโม่ R189
แต่กูเป็นตากล้องกูเป็นตากล้องกูเป็นตากล้อง
95นะ ลูกโม่นี้ มีประสิทธิภาพอย่างมาก ช่วยในการป้องกันของตัวเรา จากสัตว์ภัยอันตรายโอ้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 ย
เฮ้ย
โบโบโบตรงไหนวะ
ข้างหลังยิง
โอ้แม่น
ลิงลิงโหด ลิงโหด
ตอนเราได้เลี้ยงลิงเชื่องมากๆซึ่งสามารถปกป้องพวกเราได้
เริ่มเลย
ใช่แล้ว
ซึ่งเราไม่จำเป็นต้อง
เดี๋ยวไปเอา
ทำอะไรมากเรามีแค่มีลูกโม่อันนี้
ชุบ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 เลยชุบเลย
ชุบชุบชุบกูดิ
นี่มันอยู่มั้ยเชี่ย
โอ้
และผมมีลูกโม่7 นัดผมจะยิงมันได้หรือไม่มาดูกันครับ
มันตายละ
การใช้ชีวิต
นี่เก็บของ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 ไว้เก็บของระวังขวา
โอ้ยโอ้ยทิวทิวน้ำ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 ทิว
เคแล้ว เฮีย
อ้า
เฮ้ยฝั่งซ้ายเต็มเลย
อ้า
ไอ้มัน
เข็นเข็นเข็น โอ้ย โอ้
ชิบหายละ
ตอนนี้ลิงของผมก็
ขอให้มันโดนของมาชิดชิดหน่อยชิดชิดหน่อย
ลิง ลิงของผมกำลังสู้ภัยอันตราย
ลิง
เพื่อปกป้องผมอยู่ ซึ่งพวกมันก็มารอบชิด
มันโดนข้างล่างยิงเอาของไปเอาของไป เดี๋ยวหายหมดนะเดี๋ยวหายหมดนะเคนู้นนะ
จัดไปครับ โอ้ตอนนี้ลิงของผมก็ยิงอย่างมาครับ บัดเจ้าจอดลิงของผม
สวย ไอ้แต้มทำไง
นี่แต้มไปเก็บของนี่ของข้างล่างนี่ตรงในสโมองนี่
ตอนนี้ผมก็แบกอยู่
นั่นนะแต้มมาไงปะ
โอ้โหผมยิงมันได้
สวยสวยตรงไหนตรงไหน
ยิงมันได้ไอตัวที่คิวยิงอ่ะข้างหน้า
หลังรถอ่ะหลังรถใช่ปะ
เออใช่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 
ตรงนี้ตรงนี้มีแต้ม
ไอ้แต้มเกินเพื่อน
แป๊บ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 กระเป๋าไปไหนกระเป๋าไปไหนไม่มีกระเป๋า
สเต็ปวาโลฮะหุ้ยเหี้ยเอดับซ้ายมือระวัง
สเต็ปวาโล
เสร็จบาโลมาไงวะ
นี่
ไม่รู้ละกูเก็บของแล้วล่ะ
มาเล่นเนี้ยมาเล่นตามกราฟหนึ่งเลย
โอ้โห
กูแล้วกูแล้ว
เฮีย
สเต็ปวาโล
เฮียแต้มมาหนึ่งมาหนึ่งเจ็บมากมาหนึ่งเจ็บมากสวย
โอเคโอเคโอเค
สวย
ชุบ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 
กลางไว้บอลดูเพื่อน
ไปแล้ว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 
มีตัวกราฟเนี่ยมันชิดละ ชี้ข้างบนหัวละ
เทียบมาแต้มดูว่าดู
ระวัง
โอ้โหไม่ตายไอ้เหี้ย
เฮีย แม่งเต็มตี้อ่ะที่เนี้ยเฮีย ที่สองเจ๋วแล้วเจ๋วแล้ว
อุ้ยที่นี่
กูยังหาเอาลูกโม่ยิงไป
รู้
เออสเต็ปวาโล
สเต็ปวาโลไปที
มันยิงดิวอยู่กูก็ใส่ตูดเลย
ไอ้นี่ไงกูยังงงเลย